อยากจะมาถามความรู้สึกก่อนของพี่จอห์นนี่หลังจากกลับมาแต่เที่ยวเนาะแล้วก็กลับมาถึงบ้านเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมหรือว่าอยากกลับบ้านแล้ว
<laughs> ไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยเหรอเออ
แต่สนุกดีสนุกดี
สนุกดี
อืมธรรมชาติดี
เผลอๆตอนกลางคืนแอบร้องไห้ก็ไม่รู้นะคิดถึงพ่อแม่
<laughs> ไม่ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เหรอ เออไปจะได้แล้วให้แล้วหน้าบัดนี้
โอ้ย ดีใจหลายๆแล้วนะ
ดีใจบ่
แม่น อีต้นลูกเต้าก็อยากให้เขาพักผ่อนแหน่
อืม
เบิดมื้อเบิดเว็นเขาเฮ็ดก็อีต้นเขา
แม่นนั่นแหละ
ข้อยก็เฮ็ดกะมุกกะเมาขะไถก็ได้ ญ้อนอยากให้แล้ว เผาไปทางหญ้า
โดย
ไป
ดีใจบ่ นาแล้วแหละ
ดีใจ ดีใจ นาแล้วแล้วก็อันนั้นดีใจดี
มีแห้งขึ้นอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> มึงว่านี่เมื่อยแห้งแล้วเนาะ
โดย ลกกล้า
จะมาขานขึ้นขนาด
มันโปด อันนั้นมัน
มันโปวดแห้งบ่ล่ะ
โดย
สวัสดีพี่น้องทักทายสบายดี สวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
ปาดผู้ผู้ใดน้อ
อันนี้
หนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อวันตังหลาง
สบายดี
สบายดี
ชื่อจั่งใดล่ะนี่
ชื่อโก้
ชื่อโก้
ซิโก้
อืม
อืม เธอนี่มันโก้จริงๆ อันนี้หมู่เด้อพี่น้องอัน
สุดครับพี่น้อง
เอฟ ซี น่าจะบางเทื่อก็บ่ทันรู้เนาะ
แม่น
อันนี้ก็สิมาแนะนำเลย อันนี้ก็คือหมู่เพิ่นกำลังมาแต่ไทยกำลังมาแต่ไทยก็มามาเด่นบ้านเนาะชื่อโก้เนาะ
อืม แม่น
ไปไปอยู่ไสอยู่ไทยนะ
ไปตอนนี้มาอยู่ในกรุงเทพแหละ
ไปอยู่กรุงเทพเนาะอ๋ออันนี้มาเด่นบ้านบ่
แม่น มาเล่นบ้าน
มาดนบ่บัดนี้
มาสิบมื้อ
สิบมื้อ
สิบมื้อ
อ๋อ
โอ้
เพิ่นมาแต่ไทยเนาะไปทำงานหลายปีเติบแหละแต่คราวพู้นหมู่แต่คราวหมออันก็เคยสิคือสิเคยเห็นแต่คราวยังน้อย
ข้อยคือสิเคยเห็นแต่คราวยังน้อยแต่
เคยเห็นอยู่
เห็นเมื่อก่อนเรียนนำกันอยู่นะ
คือสิบ่จื่อ อือ
เออแต่ว่าหมอไปไทยแต่ยังน้อยเด้
แม่นไปไทยไปเลย
ไปไทยแต่ยังน้อยจน
หากันได้มาพี่น้องเอ้ย
บ่จื่อ
นี่มื้อนี้เพิ่นก็มาเด่นนำเนาะไปพี่น้องนี่แนะนำหมู่แล้วเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไป
ไป
สัมภาษณ์ครอบครัวอ้ายวินเนาะหลังจากมื้อนี้เพิ่นมีข่าวดีเนาะคือเพิ่นแล้วนา
แม่นพี่น้อง
แล้วนาพี่น้องเพราะว่าเราจ้างอันคนมาดำนาซอยมื้อนี้ก็พอดีแล้วเนาะยังน้อยหนึ่งกะเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยเราสิไปถามความรู้สึกแล้วก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดเนาะ
รู้สึกจั่งใดว่า
ไปสัมภาษณ์ ตัวนี้เป็นท่านประธานเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
จ่ายเงิน <laughs> จ่ายเงินค่าดำนาไปหม้องหนึ่งนี่
เฮ็ด เฮ็ดคอนเทนต์อันจ่ายเงิน ອັນຄົນງານເນາະ ມື້ ນີ້ເຮັດ ຄອນເທັນຫຼິ້ນໆຫົວກັบນ້ອງອັນເນາະ
อืมพี่น้อง ຊຸດເຮົາກໍຊິແບບ
ຄືຢູ່ບໍ່ ເປັນຕາຄືປະທານຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ
ໄປພີ່ນ້ອງ
ໄປ
ດຽວເຮົາ ຊິ
ໄປ ຍ່າງໄປຫຼິ້ນນຳກັນເຮົາ
ຍ່າງລົงไปสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นว่า ຮູ້ສຶກແນວ ໃດເນາະ
ມາ ຖ່າຍເບິ່ງຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ກ່ອນກໍໄດ້
ໄປ ດຽວເຂົ້າມາເບິ່ງພີ່ຈອນນີ້ກັບສາວປີໃໝ່ສະວີດກັນຢູ່ໃນ
ເອົາມາມາ ກູຊິສຳພາດ ທ່ານປະທານຈະມາມາສຳພາດວັນນີ້
ຊິສຳພາດເບິດມື້ເບິດເວັນ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีสบายดี
สวัสดีครับผม
Hello everyone.
Hello everyone. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
เออ
ไม่ได้นะภาษาอังกฤษได้เลย
เออ
สบายดีพี่น้อง
พากันมาแต่ไหนเนี่ยวันนี้ พาพี่จอห์นนี่ไปไหน
ไปโฮดพัก
ไปหดพักโอ้
อยู่บางๆมันบ่มีหยังเห็นนะเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาลงน้ำหน้าใส่ไอวิน
อุ้ยน่า
แล้วแต่บ่
แล้วแล้ว
เละเลย
โอ้ย
เสร็จแล้ว
โดนใช้งาน โดนใช้งาน
โอ้ยเสียดาย
เสียดายว่ะ
เสียดาย
เอาไปดำอยู่ในน้อง <laughs> น้องปลา
<laughs>
วันนี้มื้อนี้พวกเฮาก็มาบ้านเนี่ยพี่น้องหลังจากไปเที่ยว
อยู่อันนั้นเนาะ
อ่า ปากซอง
ปากซอง
ปากซองหนึ่งคืน ปากเซหนึ่งคืนเนาะ
แม่น
แล้วก็กลับมาบ้านคือเก่าอยากจะมาถามความรู้สึกก่อนของพี่จอนนี่หลังจากกลับมาแต่เที่ยวเนาะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม หรือว่าอยากกลับบ้านแล้ว
<laughs> ไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยเหรอเออ
แต่สนุกดี สนุกดี
สนุกดี
อืมธรรมชาติดี
เผลอๆตอนกลางคืนแอบร้องไห้ก็ไม่รู้นะ คิดถึงพ่อแม่
<laughs> ไม่ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
เออ
สนุกสนุก
อยู่อยู่เด่นด้วยกันก่อน อยู่บ้าน
อยู่อยู่จักหลายๆมื้อเนาะ
อ่า
เดี๋ยวไปลุยก่อนสองสามวันเดี๋ยวเดี๋ยวไปไประยองสักหน่อย
ไประยอง
ไประยองสักหน่อย
อ๋อ ต้องต้องกลับ ถ้าพี่กลับจากลาวก็จะข้ามไประยองใช่ไหม
<laughs> ไประยอง
ไปหาญาติ
ไปหาญาติหน่อย แล้วก็ค่อยกลับออสเตรเลีย
อ๋อ อ๋อ ที่พี่มายังไม่ได้แวะระยองเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้แวะเลย
ปาดลัดข้ามพุ่งเลยนะครับ
ใจ ข้ามพุ่งเลย ใจใจสั่งมายิงยาวเลย
ใจสั่งมาเอ้ยอย่าใจสั่งมาจริงๆนะครับ
<laughs>
สมพ่อว่าผมร้องเพลงใจสั่งมาทีไรพี่ร้องตามด้วยเนาะ ใจสั่งมาจริงๆอารมณ์มาเลย
อารมณ์มาเลยเนาะ
ถ้าใจสั่งมาขนาดนี้ก็ต้องอยู่อีกหลายๆวันก่อนเนาะ ดูให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจ
<laughs> อยากอยากอยู่นานอยู่เกรงใจเขาสองอยู่สักสอง
อืมอ้าวที่จริง
อ๋อมัน
สามวันนะ
ที่จริงพี่มันเกรงใจแห้งเนาะ เกรงใจเพิ่นเพิ่นว่า
พี่เพิ่นเป็นคนขี้เกรงใจ
เพิ่นว่าสิไปพักพักอยู่ปากเซแล้วก็คอยเช่ามอไซค์มาหาทุกมื้อจั่งซี้เนาะป้าพ่อพี่แบบอันนี้เป็นไปนอนกับผม ไปนอนกับน้องอั๋นสามคนก็ได้อยู่อยู่ห้องเพราะอะไรเป็นหมู่กันครับเพราะอะไรเป็นหมู่ปากหมู่บะบ่ต้องเกรงใจหรอก
ได้ได้ได้ ไม่มีปัญหาได้ได้
ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ
อืม
<laughs> โอ้แต่งตัวหล่อจังวันนี้หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ก็อยู่ วันนี้ก็เป็นประธานประธานบริษัทมาจ่ายเงินเดือนนิดนึงครับพี่
ไปทาน
อ๋อ
ใช่จ่ายเงินเดือนคนทำนา
อ๋อ
โอ้ยสุดยอดให้สนุกครับยังไงก็ฝากปีใหม่ดูแลพี่ชายด้วยครับ
สนุกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคได้ได้
โอเค
ขอบคุณทีมงานอินดี้พาเที่ยวสนุกมากสนุกสนุก
โอ้ยไม่ใช่ทีมงานหรอกพี่พาเที่ยวทั้งหมดแหละ ทีมงานไปตูด
ไป
ไปเดี๋ยวผมไป
ครับ
ไป
ดูงานก่อนครับ
ไปดูงาน ไปพี่น้องเดี๋ยวเรา
ตลกเลย
ไป
ไปเบิ่ง
สัมภาษณ์อ้ายวินไปหาเบิ่งอ้ายวินอยู่
อ่า เบิ่งครอบครัวไอ้บินก่อนพี่น้องเลยซ้ำไปเบิ่งปอลำหน้าบ่เออไปเฮ็ดคอนเทนต์กับมันบัดนั้น
พู้น พ่อกับบอย โอ
ไป้เอากะบ่
น้อง น้องยังไปขอกะนำเพิ่นอยู่
ไปขอกะอันนั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ย นาแล้วแหละแบบมันกะบ่พอ น้องๆไป้
โอ
ขอกะลกกะนำน้าเพิ่น
แล้วให้แล้วนะเด้อยังน้อยหนึ่ง
เอิ้นซ้ำไปใส่
ถือว่าอยากดำตัวให้อันนั้นก็ดำ
อยากดำอยู่ไร่โตบ่ทันดำ
ให้ ให้อันนั้นนะ
โอ้ ไร่หนอง
ให้น้อง
หายไปเลย
อันนี้ให้ด้วย
ตามมันมันมีกะติ
มันมีกะเนาะขอนำเราน้อยหนึ่งเนาะพอเลยอันนั้นเนาะ
มันก็ขอตามประมาณสี่มัดบ่ได้ไปดำ
บ่ได้ไปดำบ่อนบ่ทันเต็ม
อืม พี่น้องเอ้ย
มันมีกะ
แล้วแหละ
แล้วไร่แล้วนาแล้วบัดนี้
อันนี้ก็ เอื้อยมอนเนาะกำลังสินึ่งข้าวบ่นี่หรือว่านึ่งแล้ว
แม่นกำลังสินึ่งข้าว
ให้น้องๆไปลกกะท่า
ตาตัวปูเนาะ
บ่ปูหรอก
บ่ปูดอก
บ่ทันอาบน้ำ
มา
พ่อ
นั่งนั่งท่านประธานนั่งนั่งนั่ง
นั่ง เออ เดี๋ยวข้อยนั่ง
นี่พี่น้องตัวนี้มาฮอดไอ้วินแล้วก็เปมอนเนาะสบายด
อืมสีวัสด
สบายดีี
นี่พอดีว่า
ຊິມາຖາມເນາະພີ່ນ້ອງ
สิมาถาม
ຖາມ ຄວາມຮູ້ສຶກອ້າຍເພິ່ນ
เป็นจั่งใดแล้วไร่แล้วนาบัดนี้
โอ้ย ดีใจหลายๆแล้วนะ
ดีใจบ่
แม่น อีต้นลูกเต้าก็อยากให้เขาพักผ่อนแหน่
อื ม
เบิดมื้อเบิดเว็นเขาเฮ็ดก็อีต้นเขา
แม่นหั้นแหละ
ข้อยก็เฮ็ดกะมุกกะเมาคะไถก็ได้ ญ้อนอยากให้แล้ว ฟ้าวไปถางหญ้า
โดย อันนี้ก็จ้างคนเก้าคนพอดี เขาเจ้าก็ลำแล้วมื้อเดียวเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเอื้อยเลาลกกล้าไว้หลายแหน่ มื้อนี้ก็เลยแล้ว อันนี้ก็แล้วแล้วก็คือสิมีแรงเนาะ คือสิมีแรง
แม่น
แม่
คือสิเบา
แม่น
แหละ เห็นคำหล้าแนมเบิ่งไร่นาบัดใดก็ <laughs> ไร่มันใหญ่พิลึกอะนะ
ไร่มันใหญ่เดะ
ซ้ำสิลำแล้วก้มลำอยู่หั้นแหละ พอดีรวมรวมแล้ว อั่น จัก จักมื้อวะเจ้ามา
สองทิศ
สามทิศ
เฮ็ดข้าวสามทิศนี่
เข้าสามทิศ
สามอาทิตย์เนาะ
สามอาทิตย์
แม่นจะเข้าเป็นเดือนนะ จะเข้าเดือนแล้วนะ
สามอาทิตย์พู้นแหละพี่น้องเอ้ย พวกมันไร่มันใหญ่แล้วก็ คนดำก็สามคน
คนดำก็บ่ค่อย
แถม
บ่ค่อย
หลายมีแต่เด็ก
ก็
หลาย
มีแต่เด็กน้อย
น้อย
มีแต่เด็กน้อยแม่น
อีกเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบอาจจะช้าแหน่
แม่น พอดีผู้ใหญ่เพิ่นมาจ้างให้เนาะ
อันนี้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 เราไป
ตอนสิจบ
แม่น
<laughs> มื้อนี้ก็เลยแบบ เออ แล้วไวเนาะมื้อนี้
ไปไป
มื้อแลงนี้ก็กินข้าว เฮ็ดหยังกินมื้อแลง
ทอดไข่เหมือนเดิมนั่นแหละ ทอด
ทอด
ทอดไข่เหมือนเดิม
ไข่กับหมี่
ไข่
ไปนอนไปพุ่น
ทอดไข่กับหมี่เนาะ
แต่บ่น้อยสิให้ก็พอดีน้องนุ่งก็มาก็พอดีทอดไข่คุมื้อ
อ๋อ
อืม
มันหากินหาอยากหายาก มันบ่ค่อยคุมเวียกหรือบ่มีโอกาสไปหากินหาอยาก
โอ้ยจักสิหาอิหยัง อยู่บ้านมันบ่มีแนวหาดอก
ไปหามันก็เสียเวลามันก็จักบ่ได้ ก็เลยคุมนานี่คุมเวียกนี่
แม่น ดีแล้ว
อืม
แล้วแล้วก็มีแต่
บุญแต่ว่าน้องนุ่งเพิ่นมาช่วย
เดี๋ยวอันนั้น แล้วนานี่ก็สิ
กลับเลยบ่เนาะ
มื้อ มื้อ มื้อใดสิเมือ คันแบบ
มีแต่ว่าถามอีพ่ออีแม่แหล้วเพิ่นว่ามื้อน่ะบ้านผุยก็ให้บ้านตอนเช้า แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ตอนแลงก็หาได้กลับ
บ้านพุยตัวใด ตัวลำนี่บ่
เด้ดำอยู่สองไร่
นี่ นี่นี่
ก็ต้องมาเที่ยวมา มาเบิ่งอันอีกเดะเนาะ
แม่น
โดย
เที่ยวมาเบิ่ง
เที่ยวมาละ บ้านพุยมาจอบ
ถามเพิ่นว่ามื้อใดมื้อใดบ้านผุยก็มาตามนัดมาที่เพิ่นบอกพ่ออีแม่ในเรือนนั่นแหละ แต่ว่าทางนั้นก็
บัดอันนี้ก็โทรศัพท์ก็บ่ บ่มีสิโทรใส่กันเนาะ
แม่น ข้อยก็บ่มีโทรศัพท์ก็สิว่ามีแต่ว่าให้เพิ่นว่ามื้อนั้นมื้อนี้สิมาหาเพิ่นมาหว่านปุ๋ย
อืม
ອອກຈາກນີ້ກໍຊິໄປຫາປັ່ນເຕົາ ຫາປັ່ນເຕົາ ຫາສຸມບັດນີ້ ເໝືອນເດີມນີ້
ສຸມເຕົາ
ແມ່ນ ຂອງ
ເຜົາ ຖ່ານ ເນາະ
ເຜົາ ຖ່ານ
ແມ່ນ ຂອງພື້ນຕັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍເລີ່ມຕໍ່ອີກ
ອືມ
ອືມ
ຖາງຫຍ້າໄປນຳ
ຖາງຫຍ້າໄປນຳ ກົ້ນມັນ ຕ້ອງກົ້ນໃຫ້ມັນເບິດບໍ່ ຫຼືວ່າ
ກໍຄົນມັນເບິດນັ້ນແຫຼະ ກໍພໍໄດ້ໃຊ້ ໜີ້
คนเบิดก่อน
ທະນາຄານ
ອືມ ບັດ
ອືມ
ມື້ໃດ ມື້ໃດຊິກັບອ້າຍວິນ ກັບເມືອ ພາກັນເມືອມື້ໃດ
แล้วแต่อีพ่ออีแม่ว่า
ແລ້ວແຕ່ ອີ່ພໍ່ອີ່ ແມ່ເພິ່ນ ໃຫ້ ເມືອມື້ໃດກໍແມ່ນເມືອ
ให้พ่อแม่ว่า
ໂອ້
มื้ออื่นก็เมือนำเพิ่
ອືມ
ຄັນ
น
ຄັນວ່າ ມື້ອື່ນກໍຊິແມ່ນມື້ອື່ນ ມື້ຮືກໍແມ່ນມື້ຮື
ວ່າ ແຕ່ກໍບໍ່ເກີນໃນມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະ ວ່າແລ້ວນາແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແມ່ນ ແມ່ນ
ອ້າຍເພິ່ນກໍຊິ
ຢູ່
ກັບບັດນີ້
ຢູ່ຖ້າອີກກ່ອນ ມື້ອື່ນມື້ຮືມື້ໜຶ່ງຈັ່ງເມືອ ເພາະວ່າອັນນັ້ນ ເອື້ອຍ ມີເອື້ອຍລາວ
ໂອ້
ວ່າຊິຝາກເຄື່ອງມາໃຫ້ຄຳຫຼ້າ ກໍຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາ <laughs> ຢູ່ເຝົ້າກ່ອນ ຄັນບໍ່ທັນມີວຽກທາງນັ້ນ ຖ້າ ຖ້າ บ้านพุยจักหน่อย
เออคันว่าเรื่องมีเวียกก็มีได้อยู่ คันว่าน้องนุ่งไหวอยู่ก็อยู่ข้อยก็บ่ขัดขืนน้องนุ่ง
อ่า
ข้อยก็พึ่งพาอาศัยอีพ่ออีแม่ทางนี้นะ
นั่นแหละพี่น้อง ก็คือสิมีแรงแหล้วเนาะ แล้วนามื้อนี้
ອືມ
ทางนั้นคำหล้า
ຫຼົກກ້າຢູ່
ลกกะกับผู้ใดหยัง
เต้นน้องคำลาบ้านจะข้านขึ้นให้หน้าบ่เจ็บ
ດຽວຊິ
แม่นบ่
แอว
ໝໍ
ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ພາໄປເບິ່ງໄປ
ໝໍເມື່ອຍ ໝໍຈົນຄ້າງນີ້ ໝໍເຈັບແອວພໍ່ເອີຍ
อ่า
ໄປຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຄຳຫຼ້າເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ແລ້ວນາ
อืม ไป
ດີໃຈ ຫຼາຍບໍ່
ให้เลาเฮ็ดเวียก
ໄປ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ໄປພໍແລ້ວ
ไปเบิ่งคำหล้าก่อน
เออให้กลับแล้ว
โอเค
ກັບແລ້ວເນາະ ໄປ ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປ
พ่อพ่อมันอยู่บ้านเอามากิน
ເບິ່ງອັນ ໂອ້ ເບິ່ງຄຳຫຼ້າຫຼົກກ້າຢູ່
ลกง่ายบ่ล่ะ ลก ลกง่ายหรือลกยาก
ลูกงาน
ลกยากบ่ตัวนี้
สาวมันสาย
ກ້າມັນສັ້ນ
อ่า
สบายดี สบายดีเสียน้อยสบายดีเสีย
<laughs>
<laughs> ສະບາຍດີ
ป๋า เอิ้นป๋า เอิ้นป๋าน้อย
ป้าน้อยป้า
ป๋าน้อยมาตรวจงานนะ
ໂອ້ ໄດ້ ຫຼາຍເຕີບເລີຍເດ້ ຊິເຕັມອັນນີ້ແຫຼະ
มันก็บ่ได้ดอกยากปานใดแต่ว่ากามันสั่น
อ่
ອໍ
มีแต่ว่านั่งลกเอา
า
ແມ່ນ
เด้พี่น้องเอ้ย
ບໍ່ຊົງ ຊິດົກຍາກປານໃດ
มาขอ ขอกะกับเพิ่นจักหน่อยมันบ่พอหน้าในหั้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ຂໍນຳນາຂ້າງໆນີ້ແຫຼະເນາະ ນາ ໃກ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍສ່ຳພໍໄຮ່ ໄປ ມາອ້າຍຫາມຊ່ອຍຫາມກັບອ້າຍ
แม่น พอแล้ว
นี่เนี่ย
ກະຢ່າ
ພໍແລ້ວບໍ່ລະ ປະແມ່ນດຳມື້ອື່ນເຊົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າດຳມື້ນີ້
หาม
อืม จั่งว่า
หามไว้ดำมื้ออื่นเช้าบ่บัดนี้
จั่งว่าจักสิดำไปนี่ มันสิค่ำแล้วนะ
ດຳມື້ ນີ້ ກໍໄດ້
อ๋อ
ດຳແລ້ວກໍມັນປະໜ້ອຍໜຶ່ງ ປະແມ່ນຊ້ຳຕອນເຊົ້າ ເອົາໄປປະເພິ່ນກໍໄດ້ ປະໃຫ້ນ້ອງອັນສຳພາດນ້ອງໆເບິ່ງ ຊິເປັນ ບໍ່ເນາະ
ດຽວນ້ອງ ອັນຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ມື້ນີ້ກະເຮັດ ເອີ້ຍ ມື້ນີ້ກະດຳນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຍ້ອນມີອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຈ້າງພີ່ນ້ອງ ຈ້າງອັນນັ້ນ
ຈ້າງຄົນດຳນາ ຊ່ອຍ
ຄົນດຳນາ ຊ່ອຍ
ມື້ນີ້ເກົ້າຄົນ
เก้าคนพู้น ດຽວຊິມາຖามว่าดีใจบ่นาแล้วแหละ
ดีใจ ดีใจ นาแล้วแล้วก็อันนั้นดีใจดี
มีแรงขึ้นอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> มื้อวานนี้เมื่อยแรงแหล้วเนาะ
โดย ลกกล้า
จนว่าคลานขึ้นคันนา
มันโปดฮะ อันนั้นมัน
มันโปดแรงบ่ล่ะ
โดย โตมีขี้ดินขึ้นหลายก็สัตว์หลาย
อ๋อ
บัดโตลกยากก็สัตว์ยากนะ
อา
มันบ่ง่ายคือตาตัวนั้น มันยาก
ความรู้สึกดำนามื้อแรกกับดำนามื้อสุดท้าย มัน มันแบบมันเป็นจั่งใด ตอนมาทำอิฐแบบเป็นจั่งใด คิดจั่งใด
ตอนมาทำอิฐก็อันนั้นตื่นเต้น <laughs> มีแต่ว่าอันนั้นตั้งใจอยากรำมันแล้ว
ตื่นเต้นเนาะ
แต่พอรำไป รำไปแล้วมันก็คือสิว่านานแล้ว <laughs> แต่มันไร่ใหญ่
เนาะ มันไร่ใหญ่เนาะ แนม
โดย
แนมหลังกบไปกบมาก็คือบ่สุดจักเทื่อเนาะ
โดย เพราะว่าไร่นาอยู่นาข้อยมันน้อยนะ
อืม
ไร่หนึ่งส่ำกับหกเจ็ดไร่พู้น ไร่น้อย
เออ
โอ้ย ไร่หนึ่งของนาอยู่นี่นี่ส่ำกับนาหกเจ็ดไร่อยู่พู้นพู้นเนาะ
ก็แม่นอยู่เดะ พี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่านาอยู่หั้นมีแต่นาน้อยน้อยนะ
ถือว่าสู้
ก็ถือว่า
ได้ บางเทื่อก็ได้สิบแปดสอบ บางเทื่อก็ได้ซาวสอบหั้นนะ
น้องคำหล้านี่ถือว่าสู้แรง
เขาได้หลาย
อืม
อีหลี
น้องคำหล้านี่ถือว่าเก่งแรงพี่น้อง สู้
เขาสิไร่บักใหญ่ใหญ่
สู้ขนาดดำเห็นดำกับแม่
กับแม่
ขายนี่ลูก
ดำจน คันว่าลงเช้าก็ลงแต่ดึกดึกพู้นเนาะ แต่คันว่าขึ้นก็ขึ้นแบบ
ค่ำ
ขึ้นค่ำ
ลงเช้าขึ้นค่ำคุมื้อ พี่น้องเอ้ย
เก่งอีหลี
เพิ่นสู้
ดีใจว่าสิได้เมือบ้าน อยากเมือบ่ อยากเมืออยู่บ่
ก็อยากเมืออยู่ แต่คิดฮอดอ้ายน้อยแหน่คิดฮอดเพิ่นแหน่
คิดฮอดอ้ายไน
โอ
<laughs> แม่นบ่
้
อยากเมือแหน่
เออ เจ้าก็เที่ยว
เมื่อยแหน่
มายามเดี๋ยวบางเทื่ออ้ายก็สิไปเบิ่งไปเล่นนำอยู่บ้าน
โดย
เทื่อคิดฮอดก็มานอนอยู่พี้ <laughs> มานอนเล่นเดี๋ยวอ้ายสิไปเอิ้นมาเล่นดอก มาถ่ายคลิป นอนแล้วก็
โดย สี่
อืม
บัดแล้ว
ห้ามื้อก็มาจอบนานะ
อืม สี่ห้ามื้อจั่งมาจอบจั่งซี้
แม่นสี่ห้ามื้อก็มาจอบเบิ่งมาเล่น
มาจอบแล้วมานอนอยู่นี่ก็ได้ เนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันแหละพี่น้องก็สิส่ำนี้แหละเนาะ
น้องอันนั้นเด้บัวคำเด้
บ่ค่ำนี่
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ดีใจคือกัน
ดีใจ
โดย
<laughs> เบิ่งเพิ่นยิ้มหั้นนะ <laughs> ดีใจแรงบ่ล่ะ
โดย
เมื่อยบ่ที่ผ่านมาเมื่อยแรงอยู่
ใจแรง ก็บ่เมื่อยปานใด ว่าลำแล้วก็เมื่อยคือกัน
เออ สู้ซนอีหลีสองอ้ายน้อง
บัดผู้นี้เด้ฮะ
เมื่อยบ่มื้อนี้
ผู้นี้เมื่อยอยู่บ่
ตอบหน่อยติอาม
ตอบเบิ่ง
บ่
บ่ <laughs>
บ่ เป็นหยังคือบ่เมื่อย
เออ
ข้อยบ่ได้เจ้าบ่ได้อันนี้บ่เจ้าก็ลงบ่ลงดำนาอยู่บ่
บ่ได้โดน
อืม
โอ้
เพิ่นลงไปเล่นแต่ขี้ตม สาวพร <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละพี่น้องก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละเนาะมาถามความรู้สึกน้องๆเพิ่นว่า
อืม
เป็นจั่งใดดีใจบ่ดำไร่ดำนาแล้วสิได้กลับบ้านนะสิได้กลับเมืออยู่บ้านอยู่เรือน
แม่น
น้องๆก็ดีใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นไผไผก็ดีใจหั้นแหละนามันแล้วแล้วเดะ
กลับอยู่
ดำนามานี่ก็หลายอาทิตย์เติบพี่น้อง
แม่น
ไป
แม่น ให้น้องเพิ่นอันนี้เนาะ เมื่อ
ส่ำ
อันนั้น เมือพู้นก็บ่ได้พักอีกคือเก่า ไป ไปสวนบ่ล่ะ
ลกหญ้า <laughs> โดย
ไปรกหญ้าบ่
หญ้าบ่ได้กล้าขึ้นถมแหละ
เฮ็ดเวียก ขึ้นถมแล้ว
อ๋อ
โดย
เราต้องรกตัวใด ตัวมัน ตัวมันถมมันต้นมันบ่หรือว่าตัวใด
รก รกเบิดนั่นแหละ
รกเบิดสวนเนาะ เพราะว่าเราสิปลูกใหม่แม่นบ่
โดย โดย
เราสิเริ่มปลูกแล้วบ่
ก็ผู้ใดแล้วนำก็สิปลูกนำหั้นแหละ ถ้าว่านั่นผู้ใดใกล้น้ำหั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อคือว่าเฮ็ดเทิงมาเฮ็ดเทิงนาเฮ็ดเทิงมันเนาะ
นั่นแหละพี่น้อง อืม เฮ็ดไปสองทางมันจั่งสิกุ้ม ถามอีกเบิ่งน้องคำหล้าสิเฮ็ดหยังกินมื้อแลง
คำหล้าสิได้หยังกินมื้อแลง
ทอดไข่คือเก่าหั้นแหละ
ทอดไข่
โดย
บักถั่วมีอยู่บ่ บักถั่วเป็นหลายอยู่เดะไปเก็บบักถั่วไปซะแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำ
เก็บบักถั่วก่อนบ่
เออ
ไป
เก็บบักถั่วกับอ้ายไป
เก็บบักถั่วก่อนซะ
ถือเครื่องไปอาบน้ำนำก็ได้ คันสิไปอาบอยู่เทิง อันนี้ท่านตะ เจ้าถ่ายคลิปบ่
ถ่ายอยู่
ท่านประธานจะเก็บมะเขือให้น้องๆนะครับ เก็บบักถั่วให้น้องๆเมื่อตำ เอามะเขือมาเนียน เพราะว่ามัก มักกินอยู่บ่ล่ะคำล่ะ
โดย
มักกินอยู่บ่เนียน เอาไปเนียนใส่ปลาป๋องได้บ่ <laughs> ได้บ่
ได้ มันก็แบบว่า
คิดแบบ
เราป่นเราก็ยังป่นใส่ปลาข้อยว่าต้มมะเขือใส่อันนั้นแล้วก็ตำ
แม่นบ่เมนูใหม่
ตำปลากระป๋องใส่
เมนูใหม่ อันนี้เอื้อยเลาเก็บขายอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหั้น เห็นบ่มันจั่งมันจั่ง
ได้เฉยนะ
มันจั่งเบิดแหน่
พู้นอยู่หั้นเรียงกันดับสาบอยู่
อยู่ไส
เด้ ส่ำนี้ก็พอแล้วคันว่าเอาเมือกิน เอาอีกบ่
เออตัวนั้นเอาใส่พกเสื้อได้บ่ล่ะเออเอาอีกเอาอีกนี่
หั้นเอาตัวมันหย่อนแหน่
เมื่อตำก็ได้เมื่ออันนี้ก็ได้ <laughs> เก็บมะเขือเนี่ยนี่ดูเนาะโอ้มันใหญ่อีหลีอันเอ้ยหลายคักมะเขือเดี๋ยวเก็บให้น้องๆเพิ่นเมื่อเฮ็ดกิน
เก็บเมือไว้ตำกินเมี่ยนกิน
อืม
ก็ได้
อืมอาหารหลักแม่นทอดไข่อ่ะไปพอแหละส่ำนี้เดี๋ยวมันสิค่ำไป
ไปย่างไปเบิ่ง เอา
ให้น้องเพิ่นเอาเมือเฮ็ดแนวกินเมื่อก็หาอาบน้ำเด้อ
โดย
ไปไปแล้วพี่น้อง
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมพวกเราจนจบคลิปเนาะ
แม่น
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พวกเราขอตัวลาไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบาย
สบายดี